สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคือเก่าน้องชมคลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ ของเซียนประโคนชัยสูตรหวยลาว มัดรวมฮานอยของงวดวันจันทร์ที่4มีนา67น้องชม ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแหน่ด้วยค่ะเด้อ เลขของเซียนประโคนชัยห้างวดที่ผ่านมาน้องชม เลขจับคู่ของเพิ่นงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ มาแต่สายวิ่งสายแลนนะคุณผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาก็เฉียดชิวไปแต้มเดียวนะคุณผู้ชม เพิ่นจัดให้73เนาะค่ะ เลข73กับ83เลขไปออกเนาะค่ะ7227นะคุณผู้ชมเฉียดชิวไปแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮา เลขจับคู่จะแตกจังๆมาจังๆบอนะคะ ขอเน้นย้ำด้วยค่ะเด้อว่า ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะคะให้ซีเฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณเอานะคะ มักชอบจังจัดนะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนนะคะให้เซียนประโคนชัยเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายคือเก่าเนาะอาจารย์ลงสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะ เลขเซียนประโคนชัยงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วเนาะค่ะ เฉียดแต้มหนึ่งอีกแล้วเนาะอาจารย์เนาะเลขไหม เอางวดนี้ให้มาจังๆเข้าตรงๆเนาะค่ะสูตรเซียนประโคนชัยเพิ่นก็บ่คัดให้หลายเนาะครับชม
ครับ
เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นก็แม่นคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าเลขจับคู่ก็เข้าแน่หลุดแน่นะคะงวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่4นะคะอาจารย์ มื้อนี้ก็มาดึกแน่จักหน่อยนะคะเขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแล่นเลยค่ะอาจารย์มื้อนี้
เลขวิ่งก็มี3
3ค่ะ
5
มี5ค่ะ
9
แล้วก็มี9ค่ะ
ครับผม
3ชุด3หางนะคะอาจารย์แล้วก็ เลขจับคู่นะคะ
จับคู่ก็มี39
จับคู่มี39ค่ะ
49
49ค่ะ
89
89ค่ะ
45
45ค่ะ
05
05ค่ะ
36
แล้วก็มี36ค่ะ
ครับผม6จุดคือเก่า
6ชุด6หางมาตรฐานนะคะอาจารย์แล้วก็เลข3ตัวค่ะ
6ตัวก็มี849
849ค่ะอาจารย์
050
050ค่ะ
ไม่ใช่505
เอ้าบาทที่นี่505บ่สลับกันเนาะอาจารย์เนาะ505อ้าว
นั่นละแค่นั้นละ
สองชุดสองหางเนาะค่ะอาจารย์เนาะ อ้าวงวดนี้ชุดเต็มเซียนประโคนชัยนะคะเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวทวนตัวเลขของอาจารย์เฮาไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เซียนประโคนชัยคัดให้6ชุด6หางท่านผู้ชม มี39 49 89 45 05แล้วก็36ถูกต้องเนาะค่ะอาจารย์เนาะ เลข3 ตัว2ชุด2หางนะคะคือ849กับ505นะคะทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องเลยค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับ
ตัวเน้น
ครับผู้เน้นก็มี39กับ49
เน้นไปที่39แล้วก็49ค่ะอาจารย์
ก็05
อีกชุดหนึ่งคือ05นะคะ
ครับเน้นสามหางสามชุด
เน้น3ชุด3หางคือเก่าแล้วค่ะเลขวิ่งเลขแล่นมีตัวฟันบ่ค่ะอาจารย์งวดนี้
เลขวิ่งเลขเลียนผมก็ฟันไปตัวเดียวคือเก้า
สายวิ่งสายรูดนะคะ อาจารย์เฮาฟันไปที่เลขเก้าเด้อค่ะผู้ชมเด้อมักเที่ยวมักแล่นนะคะมักวิ่งมักรูดจัดได้เลยนะคะตัวเดียวเน้นๆนะคะอาจารย์งวดนี้ก็เป็นงวดวันจันทร์ที่4นะคะให้เลขเสี้ยนเฮาแตกจังๆเข่าจังๆรั่วๆทั้งน้อยทั้งลาวนะคะเอาท้ายสุดท้ายแล้วอาจารย์อวยพรให้แรงใจคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับเจ้าชุดไทยก็เล่าและฮานอยในงวดวันจันทร์นี่ก็ขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันทุกคน รวมทั้งแพร่พารวยนำก็ขอให้เฮงๆมันๆนำกันเด้อขอให้เลขเข้าปังๆสาธุครับสาธุ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้เลขของเซียนเฮาเขารั่วๆแต่ก็รั่วทั้งน้อยทั้งลาวนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนประโคนชัย ฟันธงให้เนาะค่ะท่านผู้ชมมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนเฮาเฉียดฉิวไปแต้มเดียวงวดนี้ก็ขอให้เขารั่วๆแต่ก็รั่วยกช่องนะคุณผู้ชมผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะมักสูตรของเซียนประโคนชัยแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ